สวัสดีครับ ผมไอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ก็คลิปนี้จะมาพูดถึง 7 ประโยชน์ของปลาทูนะครับ เผื่อฟังแล้วเนี่ยอยากจะกลับไปกินปลาทูมากกว่าเดิมนะผม ตอนนี้ปลาทูมันหาง่ายมากตามตลาดหรือตามห้างก็มีขายนะผม ได้ปลาทูมาเข้าเครื่องหม้อทอดหรือไปนึ่งก็ได้จบทำง่ายๆมากนะครับผม ก็เป็นผมก็นำมาจาก reference ของหลายๆเว็บไซต์นะครับผม ก็ลองมารวบรวมมาอ่านให้ฟังดูนะผม มาเริ่มเลย 1. ปลาทูเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงนะฮะปลาทู โทษครับ <laughs> ปลาทูเป็นแหล่งโปรตีนที่ดี ซึ่งช่วยในการสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อในร่างกาย รวมถึงการสร้างเสริมกล้ามเนื้อ 2. อุดมไปด้วยไขมันโอเมก้า 3 ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดระดับไขมันในเลือดและการอักเสบนะครับผม ลดการอักเสบ 3. ช่วยสร้างเสริมสุขภาพสมองนะฮะ โอเมก้า 3 ในปลาทูเนี่ยช่วยในการพัฒนาสมองและการทำงานของระบบประสาท รวมถึงการปรับปรุงความจำและสมาธิ 4. ปลาทูเนี่ยเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่สำคัญนะฮะ ปลาทูมีวิตามินดีและ B12 รวมถึงแร่ธาตุที่สำคัญเช่นซีเลเนียมหรือไอโอดีน ซึ่งช่วยในการเสริมสร้างกระดูกและการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน 5. กรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด โดยการลดความดันโลหิตและการเกิดลิ่มเลือดนะครับผม 6. สามารถช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะว่าปลาทูเนี่ยเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูงและไขมันดี ซึ่งช่วยสามารถให้เรารู้สึกอิ่มได้นานและช่วยในการควบคุมความหิว 5. ส่งเสริมสุขภาพผิวได้ เพราะว่าปลาทูมีกรดไขมันโอเมก้า 3 และวิตามินที่มีอยู่ในปลาทูเนี่ยช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นและยืดหยุ่น ลดปัญหาผิวแห้งและรอยเหี่ยวย่นนะครับผม คืออันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ สงสัยต้องกินบ่อยทุกวันมั้ง ก็นี่แหละครับผม 7 ประโยชน์ของปลาทู หวังว่ากินแล้วเนี่ย พอเรารู้ประโยชน์ของมันเราอาจจะแบบ มีอารมณ์กินมากกว่าเดิมนะครับผม